สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ได้ชื่อว่ามีเศรษฐกิจและระบบสถาบันการเงินเข้มแข็งที่สุดประเทศหนึ่งของโลก ในด้านอัตราแลกเปลี่ยน สวิตเซอร์แลนด์ใช้ค่าเงินฟรังก์เป็นสกุลเงินของตนเอง ไม่ได้ใช้เงินยูโรตามสมาชิกกลุ่มประเทศใกล้เคียงอย่างยูโรโซน หลายปีที่ผ่านมาถือเป็นปีที่มีความท้าทายอย่างมากสำหรับธนาคารกลางสวิสหรือว่า SNB ในการดำเนินนโยบายการเงิน จากปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในกลุ่มยูโรโซน ผู้คนจึงไม่อยากถือเงินยูโร และแห่นำเงินมาฝากไว้ในสวิตเซอร์แลนด์ ส่งผลให้ค่าเงินฟรังก์สวิสแข็งค่าขึ้นอย่างหนัก กระทบต่อการส่งออกซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนหลักทางเศรษฐกิจของประเทศ เศรษฐกิจของสวิตเซอร์แลนด์นะครับได้ส่งสัญญาณชะลอตัวโดยได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลก โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากยุโรปนะครับทำให้ในปี 2015 ที่ผ่านมาครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศแรกๆในโลกนะครับที่มีการใช้นโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบ แล้วก็มีการแทรกแซงค่าเงินอย่างหนัก เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศตัวเองครับ ในปี 2011 ธนาคารกลางสวิสได้ตรึงค่าเงินฟรังก์กับเงินยูโรที่ขั้นต่ำ 1.2 ฟรังก์ต่อยูโร เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันของภาคส่งออก แต่การปกป้องค่าเงินก็ทำได้เพียงแค่ไม่กี่ปี เนื่องจากความเสี่ยงและต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ และจากนโยบายผ่อนคลายของยูโรโซน ที่กำลังใช้มาตรการซื้อสินทรัพย์ปริมาณมหาศาลหรือ QE ทำให้ในเดือนมกราคมปี 2015 ธนาคารกลางสวิสได้ประกาศยกเลิกการตรึงค่าเงินฟรังก์กับเงินยูโร ส่งผลให้ค่าเงินฟรังก์แข็งค่าขึ้นกว่า 40% ในทันที และหลังจากนั้น ธนาคารกลางสวิสก็ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก ที่เก็บจากสถาบันการเงินเป็นติดลบ 0.75% เพื่อลดแรงจูงใจไม่ให้คนถือเงินฟรังก์สวิส ซึ่งก็แปลว่าสถาบันการเงินที่เอาเงินมาฝากไว้ที่ธนาคารกลาง จะต้องจ่ายดอกเบี้ย And it's been a while that you are using the negative interest rate.
So yeah, it's been quite a while, and the effects have not been very dramatic. So the effectiveness has been questioned, but that doesn't mean that tomorrow and more negative rates does not create a high level of financial instability.
What are major concerns that they worry about the economy?
Well, the biggest reason is, one of the biggest concerns is that negative rates are a tax on savers. And there's two things that need to be concerned. One is that if you are making less money on your savings, then you need to save more. And more savings means less spending. So it can become a real drag on the domestic consumer, or excuse me, spending by the domestic consumer on Swiss goods, because they need to save more to cover the negative interest rates. Number two is that people actually pulling cash out of the banking system because they're actually being charged. So if you have Cash in Swiss banks, some people are actually getting charged. So they take the money out of the banking system. And that's a real concern if you have a liquidity run and people, Swiss domestic savers, start pulling their cash out of Swiss banks, because that will make them extremely unstable.
นอกจากนี้ภาวะอัตราดอกเบี้ยต่ำยังส่งผลต่อการลงทุนอีกด้วย องเดร บัค กรรมการบริหารตลาดหุ้น Six Swiss Exchange บอกว่าผลิตภัณฑ์อย่างหุ้นกู้อนุพันธ์หรือ Structure Product ซึ่งเป็นตราสารหนี้ที่มีผลตอบแทนขึ้นอยู่กับสินทรัพย์อ้างอิง ก็ได้รับผลกระทบจากปริมาณการซื้อขายที่ลดลงด้วยเช่นกัน
Not in all segments the same. We have seen in the structured product area that we have a decline in volume because of the minus interest rates. The creation of a structured products is very difficult because you need volatility and you need interest rates to create the structured products. And when interest rates are minus, very, very challenging to create something meaningful. Volatility recently has also been rather low, so this market is a bit suffering from the market environment.
ไม่ใช่แค่ธนาคารกลางสวิสเท่านั้นที่ใช้นโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบหลังวิกฤตการณ์การเงิน แต่กลุ่มประเทศใกล้เคียงอย่างธนาคารกลางเดนมาร์ก ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ธนาคารกลางสวีเดน และล่าสุดธนาคารกลางญี่ปุ่น ก็มีการใช้อัตราดอกเบี้ยติดลบเช่นกัน ท่ามกลางการปรับลดอัตราดอกเบี้ยสู่ระดับต่ำของธนาคารกลางต่างๆทั่วโลก เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและรักษาความสามารถในการแข่งขัน จึงทำให้น่าสนใจว่าความเสี่ยงของสงครามค่าเงินที่เกิดขึ้นทั่วโลกในตอนนี้ ธนาคารกลางสวิสจะรับมือกับความผันผวนอย่างไร เพื่อดูแลเงินฟรังในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ Safe Haven ของนักลงทุนทั่วโลก
The long-term outlook for Swiss interest rates are that the SNB will not be raising rates anytime soon. Inflation levels continue to be in deflationary area, so that the SNB is trying to stimulate inflation through lower interest rates. Lower interest rates also protect the Swiss franc because people don't want to hold Swiss francs if they have to pay money in order to keep the Swiss francs. So there's no reason why the SNB will start raising rates. There's a greater chance of the SNB cutting rates even more negative should the ECB do something similar. They do not want to get ahead of the ECB in terms of interest rate differential, so they have to make sure that their interest rate is significantly lower than the ECB so that people stay away from the Swiss franc.
ถึงแม้ว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับจะได้ชื่อว่ามีเศรษฐกิจที่ก้าวหน้าและก็มั่นคงที่สุดประเทศหนึ่งของโลก แต่จากปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับทำให้ธนาคารกลางของสวิตเซอร์แลนด์ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจของสวิตเซอร์แลนด์ให้มั่นคงต่อไปครับ ตลาดหุ้นของสวิตเซอร์แลนด์ถือว่ามีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆในยุโรป ในตอนต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกับตลาดหุ้นสวิตเซอร์แลนด์นะครับว่าจะมีความเคลื่อนไหวมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ที่นี่ที่เดียวที่ Money Channel ครับ